สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟิล์มกระจกนิรภัยหรือ Temper Glass กัน วันนี้ฟิล์มที่ผมเลือกใช้จะเป็นของ Focus นะครับ เป็นขนาดไซส์ M ผมก็ไม่รู้เนาะไอ้ไซส์พวกนี้มันหมายถึงอะไรที่แน่นอนเนาะ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็คือตรงรุ่นของมันเลยนั่นคือ Galaxy เอส สี่ นะครับ แล้วก็นี่ผมก็ได้แอบแกะดูก่อนเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำก่อนการติดฟิล์มทุกครั้งนะครับ นั่นคือเราต้องปิดการแจ้งเตือนต่างๆ พวก Wi-Fi อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีเสียงรบกวนกัน แล้วก็ถ้าเรามีเคสนะครับ เราก็ควรที่จะถอดออกมา เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เกะกะตอนเราติดฟิล์มเนาะ วางไว้ก่อนเลย ตัวนี้นะครับผมก็ได้ติดฟิล์มมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งผมก็ติดไว้นานมากละประมาณปีกว่าๆ ก็เห็นได้ว่ามันก็มีรอยแตกต่างๆนานานะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือใช้คุ้มแล้วอะครับ ตอนเนี้ยผมก็ต้องมาแกะมันออกเนาะ โดยสิ่งที่จะแกะมันก็ไม่ใช่อะไรนะเล็บเราเลยนะ แกะเข้าไปเลยครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะมันเป็นกระจก มัน มันก็มีความคมอยู่เนาะ มันจะค่อนข้างแกะยากพอสมควรนะครับ ผมแนะนำให้หาสกอตเทปมาติดไว้เนาะ ก็หาสกอตเทปนะครับมาแปะไว้ เพื่อที่ว่าเวลามันหลุดออกมาแล้วเนี่ย เราจะติดสกอตเทปนี้อ่า ตอนนี้เราก็แกะฟิล์มกระจกนิรภัยของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่ามันก็มีคราบกาวเก่านะครับ ติดอยู่ อันนี้ก็เป็นฟิล์มเก่าเนาะ ก็ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ แต่เห็นได้ว่ามันก็มีพวกคราบกาว คราบอะไรต่างๆนานาติดอยู่ เราก็ต้องแกะกล่องเจ้าฟิล์มของเรานี่เนาะ แกะมาปุ๊บเราจะพบกับกล่องอีกหนึ่งใบ ตัวนี้ก็จะแกะในทิศทางเดียวกันกับกล่องเดิมนะครับ แล้วแกะออกไป แล้วสิ่งแรกที่เราเห็นก็จะมีฟิล์มตัวนี้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็จะมี เอ่อ นี่เขาว่าเรียกอะไร เอ่อ สกอตเทป เอ้ย ไม่ใช่ เหมือนจะใช่นะครับ มันก็คือเหมือนกระดาษกาวเหนียวๆครับ ไว้ดึงฟิล์มออก แล้วก็จะมีผ้าเล็กๆ แล้วก็คนที่นำผ้าเล็กๆของเราเนี้ยที่เขาแถมมาให้นะครับ เช็ดไปเลย เช็ดไปที่เจ้าจอของเราให้มันสะอาด สิ่งต่อมานะครับที่อยู่ในซองขาวๆนี้ก็คือกระจกนิรภัย ค่อยๆดึงออกมาเลย ตอนนี้เหมือนรุ่นใหม่เขาจะผลิตมาในแบบที่เรียกว่าแกะด้านเดียวเนาะ เมื่อก่อนจะมีแกะสองด้านก็คือแกะด้านกาวออกเสร็จปุ๊บมันจะมีพลาสติกติดอยู่ด้านหน้านี่ เราต้องแกะออกอีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่ละ ก็คือผู้ผลิตเขาก็ประหยัดงบประมาณในส่วนนั้นออกไปเนาะ เขาก็บอกว่ากระจกนิรภัย Focus หนึ่งนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ดึงออกหมดแผ่นไปเลยนะ ไอตัวเจ้าพลาสติกเนี่ยเราวางทิ้งไว้ สูตรผมนะครับ ผมก็จะดูว่ามันโอเคหรือยัง แล้วก็วางไปแบบง่ายๆเลย ผมจะสังเกตจากปุ่มโฮมผมเป็นหลักเนาะ แล้วก็ค่อยๆวางทาบดู แต่เรายังจะไม่ออกแรงไปที่กระจกนิรภัยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะใช้ระบบสุญญากาศติดเข้าไป อ่า ตอนนี้มันก็ลงของมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะติดเอียง อืม มันติด ติดเอียงไป แต่ถ้าเกิดผมติดเอียงเนี้ย อ่า มันเป็นกระจกนิรภัยมันติดไปซะแล้วด้วย คือกระจกนิรภัยถ้ามันเสียแล้วมันก็จะเสียเลยนะครับ เราต้องค่อยๆแกะแบบใจเย็นๆกับมันหน่อยทฤษฎีเดิมของสกอตเทปสารพัดประโยชน์โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดไปเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เกิดฟองอากาศซะแล้ว เมื่อเกิดฟองอากาศนะครับ เราต้องค่อยๆบีบไล่มันออกไป ช้าๆ อ่ะ ตอนนี้ก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อืม อ่ะโอเคครับ การติดกระจกนิรภัยก็ สั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ติดเสร็จก็สัมผัสได้ปกติครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ